สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้พามาตำกุ้งสด กุ้งสดสดอันนี้กุ้งหนึ่งกิโลค่ะ มาค่ะมา อันดับแรกโขลกกระเทียมคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ง่ายๆง่ายๆค่ะ พริกแห้ง พริกสดค่ะพี่น้อง พริกสด น้ำตาลปี๊บ สูตรเดิมๆค่ะพี่น้อง แต่ว่า บางคนเพิ่นก็บ่ทันได้เคยเห็นเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้เบิ่งค่ะ พริกเผา หลายคนมันสงสัยบอกว่ากลัวมันกลัวมันจะ อันเลี่ยนนะคะเนาะพี่น้องว่ามันมันๆนะคะ บ่มันค่ะบ่มันจ้ะบ่มันลองเบิ่งเด้อ มาเคี่ยวๆใส่หน่อยหน่อยค่ะพี่น้อง มันค่อยสิแซ่บ ใส่ลูกเล็กๆก็พอมันถึงจะอร่อย ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลายี่ห้อใดก็ได้ค่ะ น้ำปลาใส่หลายค่ะพี่น้อง มันเข้ม มันสิเข้ม อันนี้น้ำมะขามเปียกค่ะ อยากได้น้ำหลายๆก็ใส่หลายๆ คำพูดว่าอยากได้น้ำหลายก็เฮ็ดข้นๆจ้ะ แล้วก็มะนาว แล้วก็เติมนี่พี่น้องน้ำมันจะเป็นข้นๆคักแบบนี้ให้เขาเติมน้ำอีกนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ เติมประมาณ พอให้มันมีน้ำแตงแรงจักหน่อยค่ะ มันสิข้นโพดเนาะจ้ะเนาะ จะใช้น้ำปลาร้าเทพธิดาค่ะพี่น้องคะฟ้าขาวฟ้าเหลืองสูตรโหนงนัวมันสิใส่ผสมกันจ้า นี่ ใส่ไปอันนี้อันนี้ฟ้าขาวนี่น้ำสิข้นๆเนี่ยค่ะ มันก็สิใส่หลายเนี่ยจักหน่อยเพราะมันแสบ อันนี้ฟ้าเหลืองน้ำสิเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ล่ะน้ำที่เป็นน้ำตำบักหุ่ง ซิมจางซิมเข้มค่ะ อืม ต้องพูดถึงเลยพี่น้องความแซ่บ ใส่ถั่วลงไปค่ะ แล้วก็นางเอกของเฮาค่ะพี่น้องค่ะ กุ้งสด กิโลหนึ่งเลยนะคะสามสิบกว่าตัวตัวบ่ใหญ่ปานใด แล้วก็ซั่วค่ะพี่น้อง เบิ่งสีสันค่ะ ขวดโคกเลยขวดสากขวดโคกเลยค่ะ ผักอัน หอมเปรย์ค่ะผักชีใบเลื่อยแล้วก็หอมป้อมค่ะพี่น้องหอมป้อมมันใส่ใบนิดหน่อยแบบนี้ใส่ลงไปค่ะเพื่อความหอม นี่ละจ้ะ เสร็จเรียบร้อยเบิ่งพี่น้องค่ะเบิ่ง แล้วก็คนเนาะพี่น้องเนาะ เอาคือแข้งไปจนบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นนะจ้ะ วันนี้มีชะอมค่ะพี่น้องค่ะมีผักขาค่ะ นี่เบิ่งสตรอเบอรี่พี่น้องจ้าจัดจานได้เรียบร้อยมาไอ้แม่มาจับกล่องให้จักบาทเนี่ย นี่จ้ะพี่น้องจ้า กุ้งมาค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสักครู่สุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางมาเลเซียนั่นเลยค่ะเด้อสวัสดีทุกๆท่านค่ะพ่อพี่น้องจ้ามามื้อนี้พามากินยำกุ้งสดยำค่ะพี่น้องตำกุ้งสดสูตรเด็ดเลยค่ะพี่น้องคะสูตรเด็ดมีสูตรวิธีตำให้พร้อมก่อนที่เฮาสิไปกินค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็มีปลาร้าปลาร้าแซ่บๆมานำเสนอค่ะของแซ่บของนัวเลยพี่น้องผู้ใดสายแซ่บมาทางนี้ค่ะนี่ค่ะพี่น้อง ปลาร้าเทพธิดาเมื่อเจ้าค่ะนี่ค่ะเห็นบอโลโก้เป็นผู้งามๆสิค่ะฟ้าขาวฟ้าเหลืองสูตรโหนงนัวและสูตรต้นตำรับค่ะพี่น้องใส่ผสมกันได้พี่น้องน้ำต่ำแล้วมันก็แซ่บเฮ็ดแล้วอยากแนวกินกะใส่ได้ค่ะแซ่บคือกันแกงอ่อมเนาะพี่น้องเฮ็ดน้ำขนมสกขนมเส้นกะแซ่บค่ะพี่น้อง สองขวดค่ะพี่น้องสองขวดแบบนี้แพ็คคู่ฟ้าขาวฟ้าเหลืองหนึ่งร้อยบาทค่ะ เนาะแล้วก็มีขนมเส้นค่ะพี่น้องขนมจีนแห้งที่วันกินนะพี่น้องเนาะเส้นยาวๆผู้ใดว่าเส้นขนมเส้นยังคือยาวดีแท้อันนี้ขนมจีนแห้งสีสยามค่ะพี่น้องคะสามห่อแบบนี้สามห่อแบบนี้คือหนึ่งชุดหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะค่าจัดส่งมีทั้งแบบปลายทางและแบบพร้อมโอนนะพี่น้องเนาะแล้วก็มีขายอยู่บิ๊กซีแมคโครโลตัสค่ะพี่น้องแล้วก็อยู่ที่แอปผู้ใดอยากสั่งออนไลน์พี่น้องอยู่ที่แอป Lazada ก็มีขายค่ะนั่นแหละค่ะผู้ใดอยากอยากลองหรือว่าผู้ใดติดใจก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันสิปักลิงก์ไว้ให้อีกอยู่ในใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้คลิปค่ะพี่น้องแล้วก็สิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เด้อขึ้นเบอร์โทรกับ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ พี่น้องขึ้นไว้ให้หน้าจอพี่น้องเนาะนั่นแหละจ้ามาพี่น้องมานำเสนอแนวอยากแนวกินเฮาพี่น้องแนวแซ่บๆอันนี้กุ้งสดหนึ่งกิโลสตรอเบอรี่พี่นาย พี่น้อง <laughs> สตรอเบอรี่จ้าเบิงหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องถูกหน่วยละสองยี่สิบกว่าบาทค่ะอืมแล้วก็มีผักขาค่ะพี่น้องคะผักขาชะอมไม่ใช่หากินง่ายๆนะพี่น้องนานทีปีหนสิพ่อแล้วก็มีนี่ หน่อไม้หน่อไม้อ่อนๆพี่น้องหน่อหน่อยๆแล้วก็หอมดองพี่น้องมะละมาค่ะมาจวดจาดกันเลยยับก่อนพี่น้องตูดก่อนนะคะเด้อตูดตูดอ่านั่น ตูดพี่น้องตูดเอาท่าฐานัดมาค่ะมา เบาโดนเลยพี่น้องเนาะมันสิคายเครื่องเพื่อนพี่น้องเพิ่นเอาบอกเผ็ดเผ็ดโอ้ยเบิ่งบอกพริกบอกพริกยะสว่าบ่เผ็ดพี่น้องเผ็ดใส่ทั้งพริกสดพริกแข็งมันไม่ได้เคลียร์ขึ้นมาลืมข้าวพี่น้องลืมข้าว อืม หาทำไปทั่วทิพย์ซิมก่อนพี่น้อง นั่นละจ้ะ แซ่บ ผักขาพี่น้องอ่อนดีดี อืม แซ่บคักกุ้งมือ อืม มาละ อืมเมืองพี่น้อง ตักน้ำใส่พี่น้อง อืม อืม หน่วยใหญ่ๆนี่พี่น้อง เดี๋ยวลองเอากุ้งมาใส่ อืม หวานพี่น้องหวาน ว้ายมือเจ้าค่ะ แซ่บแห้ง ผักขาพี่น้อง เนี่ย ซ้ำเลย สี่สิบบาทค่ะ สี่สิบบาท คันว่าเปรียบกับบ้านเฮามันก็แพงกว่าบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อืมบางเทื่อ น้ำมันมาจ้ะค่ะ ปลาร้าพี่น้อง ขวดหนึ่งก็ตำได้โดนอยู่จ้ะเพราะว่า มันนัวเขาบ่หาจะใส่หลายจ้ะพี่น้อง สับ อืม บ่ายแห้งพ่อแม่พี่น้องทำปักมือค่ะ อืมบัง อืม ว้าย น้ำลายแตกพี่น้อง <laughs> ขวนออกพี่น้อง เนื้อใหญ่แห้ง หน่วยซ้ำนี่ถึงหน่วยละยี่สิบกว่าบาทจ้ะพี่น้องกล่องหนึ่ง ร้อยห้าสิบ อืม แห้งเหม็นยังแซ่บพี่น้องเอียงก็ได้ อื้อหือ ขมๆแบบมาเจอนี่พี่น้อง หอมดอง อืม หมกพริก พี่น้อง ช่อง Wern Woei เน้นกินพวกตำพวกยำนี่แหละพี่น้องจ้า เพิ่นมักปลาแดกค่ะพี่น้อง นั่นแหละจ้า เพิ่นชอบความนัว ตำบักหุ่ง ยำไปสั่นค่ะพี่น้อง กินข้าวเว้นมากินพวกไข่พะโล้ หมูอัน หมูพะโล้ไต้หวันนั่นน่ะพี่น้องคือไข่พะโล้บ้านเฮาเว้นมากินแนวสั่นค่ะเอามาสู่พี่น้องกินพี่น้องก็บ่อยากนำดอกจ้ะอันแนวสั่น <laughs> มันกินซุมื้อจ้ะแนวสั่น ผมไม่ได้เฮ็ดคลิปไม่พอพี่น้องเบิ่ง อืม เจอหน่วยพี่น้อง กินมาปากว่ามื้อนี้เนาะ มีดีเป็นตาได้ เบิ่งน้ำสีน้ำปลาแดกพี่น้อง อืม อืม ชอบทั้ง โอ้ย เป็นแต่บ่เผ็ดแท้พี่น้องเพิ่นว่า เจ้าคือกินบ่เผ็ดแท้ เผ็ดอยู่พี่น้องมันแห้งคันแข็งแข็งแห้งแบบว่า จังซี่มันแห้งเผ็ดค่ะ อดเอา ถ้าถ้าเฮ็ดเทื่อเดียวบัดบัดแล้วอ่ะ อืม นั่งปรุงบ่พี่น้อง อืม ก็ตัวใหญ่อยู่ อืม บ่คิดว่ากินนะพี่น้อง ชอบปลาคา อยู่บ้านหลายหลายจ้ะพี่น้อง หลังบ้านตะเกียบกินบ่เป็นพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่เอา หมดพี่น้องหมดแอ่งแซ่บ หมดแล้วค่ะพ่อพี่น้องค่ะหมดแล้วค่ะเกลี้ยงตับยังตะนามเดี๋ยวพี่น้องก็บอกพริกเบิ่งบอกพริกมันใส่มาทั้งบอกพริกสดพริกแห้งพี่น้องเอ้ยคักขนาด สิไปแล้วค่ะพี่น้องอย่าลืมนะจ๊ะเด้อ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าเทพธิดาค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อจ้ะเด้อเวินปักลิงก์ไว้ให้ผู้ใดสนใจสั่งซื้ออยากซิมอยากอุดหนุนอยากสนับสนุนกะคลิกลิงก์เข้าไปสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ ปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะสองขวดหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีขนมจีนแห้งสีสยามค่ะพี่น้อง สามห่อสามห่อแบบนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะเลือกสีได้ตาม สอบค่ะสีทำจากธรรมชาตินะพี่น้องเนาะสดสะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็ ช่อง YouTube ให้เบิ่งนำพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะไปแล้วค่ะ